ราคายางพวกเรา happy มาตลอดใช่ไหมมีความสุขดีกับราคายาง เพิ่งจะมามีปัญหาเดือนเมษายนนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ราคายางขึ้นมาตลอดจากนู่นก่อนที่ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการตอนนั้น3 โลร้อย ใช่ไหมเอ่ย พอท่านธรรมนัสเข้ามา ปราบยางเถื่อนอย่างจริงจัง แล้วก็ขันน็อตทุกจุดราคายางก็ขึ้นมาเรื่อยๆไปจนถึง80กว่าบาทก็มี ไปแตะ90บางวันต่อกิโล แล้วมันก็ปรับราคาสมดุลมาแต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่พวกเราอยู่ได้ พอจะคุ้มกับต้นทุนถูกไหมคะ จนมาเดือนเมษายนเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ จากภายนอก ประธานาธิบดีทรัมป์ ที่สหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นภาษีนำเข้าหรือที่เขาเรียกว่า tariff เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับพี่น้องชาวสวนยางยังไงเราก็ไม่รู้ว่ามันควรจะมาเกี่ยวกับเรามันมากระทบเราได้ยังไงเขาประกาศวันที่2 เมษายน วันที่3วันที่4ราคาก็ยังทรงๆแล้วก็หยุดยาว5 6 7เป็นวันหยุดยาวเมษายนที่ผ่านมา เปิดตลาดยางมาอีกทีวันที่8 เมษายนวันนั้นวันเดียวราคาดิ่งลงไป10 บาทต่อกิโลกรัม ถูกไหมคะพี่น้องชาวสวนยาง ทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดอย่างที่บอกเมื่อพี่น้องชาวสวนยางเดือดร้อนพวกเราที่กระทรวงเกษตรก็เดือดร้อนไปด้วย ไม่ต้องรอให้พี่น้อง มายื่นหนังสือเรียกร้องขอให้ช่วยเหลือแล้วค่ะพวกเราก็เรียกประชุมกันทันทีกับพี่สุภทัศน์กับการยางถูกไหมเราคุยกันทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ทางการยางก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็กางอำนาจที่มีอยู่ในมือ ว่า ภายใต้กระทรวงเกษตรเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง ที่สามารถทำได้ทันที ก็เลยเรียกประชุมหลังสงกรานต์เขาบอกที่จริงจะเรียกประชุมตั้งแต่วันจันทร์ที่21เขาบอกเตรียมการไม่ทัน เลยเพิ่งประชุมกันเมื่อวานนี้คณะกรรมการควบคุมยางประชุมกันเมื่อวันที่23 เมษายนเมื่อวานนี้เองตอนเช้า ในองค์ประกอบของคณะกรรมการควบคุมยางเนี่ยก็จะมีภาคเอกชน มีตัวแทนพี่น้องเกษตรกร แล้วก็มีภาครัฐที่มีหน้าที่กำกับดูแลเรื่องราคาปริมาณทั้งหลาย เมื่อวานก็คุยกันยาวแล้วก็บอกว่าเปิดอกคุยกัน ปัญหาคืออะไร ภาคเอกชนก็ต้องพูดกับเราตรงๆทำไมคุณถึงรับซื้อกดลงไป10 บาทต่อกิโลภายในวันเดียว เขาก็อธิบายให้ฟัง เขาได้รับผลกระทบอะไรยังไง ในแต่ละโรงงานอุตสาหกรรมของเขาทั้งหลาย อาจารย์ก็ได้บอกในที่ประชุมไปว่าเราเข้าใจพวกท่านภาคเอกชน ว่าท่านได้รับผลกระทบ ท่านก็ต้องหาทางแก้ ท่านก็ต้องเอาตัวรอดถูกไหมเราเข้าใจท่าน แต่ในฐานะที่อาจารย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และข้าราชการกระทรวงเกษตรที่ต้องดูแลเกษตรกรของพระราชา ให้ได้รับความเป็นธรรมในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมทรัมป์ขึ้นภาษี ในที่สุดมันต้องมีคนจ่าย คนจ่ายต้องเป็นใคร เรามาคุยกันให้รู้เรื่องคนจ่ายต้องเป็นใคร เป็นผู้บริโภคในอเมริกาหรือไม่ หรือเป็นผู้นำเข้าบริษัทอเมริกาที่นำเข้าสินค้าเกษตรจากไทย หรือเป็นผู้ส่งออกอย่างพวกท่าน หรือเป็นเจ้าของโรงงานที่ผลิตสินค้าส่งออก อย่างพวกท่านที่เป็นตัวแทนอยู่ในคณะกรรมการ จะเป็นใครก็แล้วแต่เรามาคุยกันว่าความเป็นธรรมอยู่ที่ไหน